รสชาติดี แต่ไหนก็มาแล้วขออนุญาต หาของตรงนี้ไว้ก่อนแล้วกันเนาะก่อนที่จะเข้าไปข้างใน วอลเวฟ 95728มันจะเก็บให้เต็มเลยหรือไงอ่ะ
ใช่ใช่จะได้เอาไปอัพให้มันขั้นสอง
ขั้นสองชั้นเท่าไหร่ไม่รู้
แล้วก็ขึ้นขั้นสอง200แล้วก็ขึ้นขั้นหนึ่ง
ขั้นหนึ่งมัน200
อือฮึ
ขั้นสอง 400รอบนี้น่าจะได้แล้ว
ได้เลยยัง ได้ยัง ได้เลยหมายถึงว่าขั้นหนึ่ง
รอบนี้น่าจะได้ขั้นหนึ่ง
โอเค
โอ้ไอหนุ่มคนนี้คุ้นๆนะ
เฮ้ย ใช่ใช่ฉันเคยเจอเขาแล้ว
จริงเหรอเคยเจอที่ไหนอะ
ใช่ใช่ใช่เจอที่ ตอกแดกอน
ตอน อ๋อเขาเป็นคนดีหรือเปล่า
มิกกี้อ่ะ ก็ดีนะ ก็อาจจะเป็นคนแบบเราด้วยซ้ำ
ชื่อเหมือนการ์ตูนที่ฉันเคยดูเลยวิสกอวิสกอมิกกี้เมาส์
ฉันรู้สึกว่าข้าวกับน้ำมันไม่สมดุลกันอะ
ก็จริงนี่เห็นด้วยน้ำเขาฉันรู้สึกว่าหิวน้ำเร็วแบบว่า
ใช่ใช่ใช่
หิวน้ำไวมาก
มันเป็นที่เราแบบว่าทำงานหรือเปล่า
ก็จริงเมื่อเราทำงานเราก็ต้องเสียเหงื่อค่ะก็ต้องการเกลือแร่พอการเกลือแร่แล้วก็ตามแบบว่าร่างกายที่มันแย่
นี่ เป็นไงบ้างสบายดีหรือเปล่า
นายพูดเหมือนนายอยู่แบบว่า1
ทำไมอ่ะ
ปี 1876อะ
นายเดินเข้าไปที่ห้องโถงเลยอ่ะ เพื่อคัดสรรอ่ะใช่
จริงเหรอ
น่าจะมีศาสตราจารย์อยู่ในห้องโถงอะเดินขึ้นบันไดอ่ะเดินไปที่ห้องโถงแล้วก็ขึ้นบันไดไปอะมันจะเจอห้องโถง
เออจริงเหรอเธอ
อ่ะฮะ น่าจะอยู่ที่ห้องโถงกันใช่ใช่อยู่ที่ห้องโถงอ่ะเขาคัดสรรกันอยู่อ่ะ
ฉันว่าครั้งนี้ฉันดวงดีมาก
ทำไมอ่ะ
ฉันน่าจะใหม่
ฉันได้มา19ใบอะ
ๆโห
ไม่รับรวมรอบที่แล้วด้วย
เออ ครั้งที่แล้ว แปลกๆอ่ะ
ก็จะอัพตู้กันอย่างเดียวเลยเหรอ
ก็คงงั้นมั้ง
นี่ไม่ได้โทรไปที่ไหนโทรมาว่า ทำไมอ่ะ ฮะ
อะไรวะ
เมื่อกี้เพื่อนฉันมีเรื่อง
เรื่องอะไร
ไม่รู้ว่าเห็นบอกว่าเด็กกริฟฟินดอร์มาหาเรื่องอะไรเขาไม่รู้อ่ะ
เว้ยไปดิ ที่ไหนอะ
เนี่ยหน้าห้องโถง
โว้ จู่ๆเรื่องก็มาหาเลยวะ โดนบ้านกิฟฟินดอร์มาหาเรื่องเนี่ยนะ
ใช่
ว้าวฉันตื่นเต้นจริงๆเลย
แช็คสนุกขึ้นทุกทีแล้ว
เฮ้
ไอ้บ้าเอ้ยใครเขาสั่งใครเขาสอนให้แบบว่าไอ้นี่ไกลขนาดนี้
ก็มันอยู่ในป่าก็ถูกแล้วหรือเปล่า
มันก็ไกลเกินอ่ะ ฉันอยากได้พ่อครูวิ่งไว
ว่าคงไม่ไหวไม่มีหรอกนะในโลกใบนี้
ของผู้หญิง
ช่วยหลบทางหน่อยได้หรือเปล่านะ
มีตั้งเยอะตั้งแยะก็หาที่เดินเอาสิ
<laughs>
เอ้ย
นายไปทำแบบนั้นนะ
ฉันทำอะไรแบบนั้นอ่ะเขาว่าทำแบบนั้นกับฉันก่อนเองอ่ะ
เออ
ใช่
มีเรื่องกันเหรอ
ใช่มีเรื่องกริฟฟินดอร์มาหาเรื่องเพื่อนฉันอ่ะไปด้วยกันเปล่า
ว้า คือตอนเนี้ยฉันเพิ่งไปเก็บไอ้
นาย
เหมือนข้าวเอ้ยไม่ใช่มันเป็นอะไรสักอย่างที่มันขายได้อะฉันต้องเอาไปขายที่ไหน
เซนไอเซน เอาไปขายที่ห้องโถงเนี่ยนี่นายใช้ไม้กายสิทธิ์ไล่เวทเป็นหรือเปล่า
เออ
เป็นผู้วิเศษอย่างเงี้ยจับไม้กายสิทธิ์ไม่เป็น
ไม้ก็จะ
นายต้องเปิดกระเป๋าอ่ะแล้วก็ขวามือบนมันจะมีคำว่าเวทอยู่อ่ะพวกนายจะได้รับเรียนเวทขั้นพื้นฐานก่อนในการที่จะไล่เวทอ่ะ
ฉัน อ่า เออ ได้เลย
เดี๋ยวฉันขอไปดูเพื่อนฉันก่อนเพื่อนฉันกำลังจะโดนรังแกไปด้วยกันหรือเปล่า
โอเคเราไม่ ได้ได้สิไปที่ไหนอะ
เอาสิ ห้องแนะนำไปเลยอ่ะ
นี่ไงศาสตราจารย์
เนวิน
ศาสตราจารย์แคนดี้อ่ะ
อ๋อ ฉันไม่รู้อ่ะ
คนนี้เหรอที่นายบอกอ่ะ
ก็ ไม่ไม่ใช่อ่ะฉันเดินขึ้นบันไดมาก็มีเด็กกริฟฟินดอร์ยืนกลางมาบอกมันนี่สิอย่างเงี้ย
ไม่ เอ๊ะ
เอ๊ะ
จำได้หรือเปล่า
ฉันจำได้แค่ว่าหัวดำๆหน้าเฉมๆอะหน้าโง่ๆเลย
อะไรอ่ะ
ได้จัดให้
เออมีคนมาหาเรื่องอ่ะสิ
ถ้าฉันเดินขึ้นมาฉันกะจะรีบมาที่ห้องโถงหรือ
ศาสตราจารย์แคนดี้ครับ
เขาว่ายังไงนักเรียน
เปล่า
พอดีว่ามีเพื่อนยังไม่ได้คัดสรรเลย
อะไรหรอ
อ๋อ
พอจะ skip คัดสรรได้หรือเปล่า
อ่าคัดสรร วันนี้หมอคัดสรรน่าจะหลับไปแล้วน่ะต้องรอเป็นพรุ่งนี้น่ะ
แต่ว่า
ใช่เพราะว่าศาสตราจารย์จะเปิดสอนปรุงยาด้วยนะ
เหมือนคนนี้เขานั่งเรือมานานแล้วนะครับแต่เหมือนติดปัญหาเยอะนะครับ
อ่า เธออยากอยู่บ้านไหนล่ะ
เออ ไปอยู่สลิธีรินครับ
ฉันว่าหน้าอย่างเธอน่าจะได้อยู่กริฟฟินดอร์นะนักเรียน
ก็เป็นบ้านที่ดี
ไม่อยากอยู่ครับไม่อยากอยู่กับพวกปัญญาอ่อน
เหมือนเขาจะโดนหาเรื่องมานะครับ
อ๋อจากที่ไหนคะ
กริฟฟินดอร์
เพราะแค่ผมเดินขึ้นมาก็เจอเหมือนพวกเด็กกริฟฟินดอร์ไปยืนทำอะไรก็ไม่รู้นะ
อ่า
โอ้โห
ค่ะ โอเคถ้างั้นน่าจะต้องรอเป็น อืมเดี๋ยวศาสตราจารย์ไปดูก่อนนะคะว่าได้หรือเปล่านะ
ขอบคุณมากครับศาสตราจารย์
ครูนะ
ขอบคุณครับศาสตราจารย์
รบกวนด้วยครับ
ตามศาสตราจารย์มาเลยนะ
นายพูดถึงใจฉันมากเลยนายชื่ออะไรนะ
ตามเลย
นั่นเหรอ
เออ
พิกกี้พาซิวาลนะ
ฉันชอบคำพูดนายจังเลยเมื่อกี้
ไปถึงพวกปัญญาอ่อนนั่นนะ
ใช่ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ยินคำนี้
นายไม่รู้หรอกเขาทำตัวเหมือนมาเฟียนะดูปัญญาอ่อนมากเลย
โอ้โห
โอ้ อย่างนี้ต้องจัดให้สาสมใจหน่อยละ
ฉันยังชอบเลยนะ คือใครว่ามึงทำให้มิกกี้โกรธได้มึงแม่งต้องเป็นแบบเป็นคนขั้นแบบว่าขั้นรุนแรงขั้นหนักเลยอ่ะ
ยังไม่
อุ้ย
อ้าวพายุหรือเปล่าเนี่ย
ใช่กาลิน
ได้มาทำอะไรตรงเนี้ย
เหมือนเพื่อเราจะมีเรื่องอ่ะนี่
กับใครเนี่ย
บ้านกริฟฟินดอร์อ่ะ จู่ๆเขาเดินมากลางหาเรื่อง
แล้วเขาไปไหนแล้วล่ะ
ไอ้กลุ่มบ้านกริฟฟินดอร์นั้นก็ไม่รู้ไปไหนไม่เป็นไรรอดูก่อน
อย่าไปยอม
ไม่เคยยอม
มันต้องไปตรงไหนนะในการแลกบ้านอ่ะ
เขาคัดสรรหรือยังไง
เนี่ยกำลัง
ชื่ออะไรจ๊ะ
มิกกี้พาซิวา
อุ้ยมาเมดี้ คิดถึงจังเลย
ชื่อด้วยค่ะ โรคจิตผมชมพูไรค่ะอ๋อ
ฮะ
มาอะไรค่ะฉันช่วยด้วย
อย่าใช้เวทมนต์ในห้องโถงนะ
มีมารยาทกันหน่อยสิ
โอ้
อย่าใช้เวทมนต์ในห้องโถงนะ
ให้เกียรติศาสตราจารย์กันบ้างไม่ได้หรือไง
โอ้ย
ว้าว
อย่าใช้เวทมนต์ในห้องโถงนะ
ถ้าอยากไปล้างห้องน้ำใช่หรือเปล่าคะนักเรียน ได้เลยค่ะ ศาสตราจารย์จัดให้ได้เลยนะคะ
ว้าว
ศาสตราจารย์มีคนตายน่ะ
เมื่อกี้ใครเป็นคนไล่เวทคะ
ว้าว
คนหัวชมพูที่ใส่แว่นสีหัวใจอ่ะ
เฮ้ยสิ่งทีเจเพื่อนรักฉันนี่หว่า
สลบค่ะ วางเลยค่ะ
ฉันมองไม่เห็นน่ะ
ส่วนเธอมานี่กับศาสตราจารย์หน่อยนะ เธอเป็นคนไล่เวทใช่ไหมเมื่อกี้ศาสตราจารย์ขอ ทำโทษนักเรียนเนาะ
ไม่ต้องขอนะฉันว่าไม่ต้องทำโทษเลย
ใช่ต้องทำโทษนะ ล้างน้ำเท่าไหร่เอ่ย20ป่ะ
ครั้ง
นั่นแหละกำลังดีแล้วจะรู้ซึ้งถึงการล้างห้องน้ำ
เชิญไปที่ห้องน้ำเลยค่ะ
บอกเลยว่าเจ็บทรวงอก
ถ้าไม่ทำคือทำอะไรไม่ได้ด้วยใช่ไหม
ก็จริงอ่ะใช่ถ้าทำ
ฉันไม่คิดว่ามันจะมาไม้นี้เว้ยเนี่ย
ใครอ่ะ
เนี่ย
ใช่มันมาไม้นั่นแหละ
ตอนแรกฉันก็
มันมาไม้นั่นแหละ
ที่ฉันรู้จักไม่ใช่
ใคร
ไม่เป็นไรค่ะ
จูริโอเนี่ยลองคุยกับฮอก
อ๋อ ฉันรู้แล้ว
ฉันปกตินะ
ปีปากของเขาน่าจะอยู่ซิทรีนนะดูเหมือนเขาจะเกลียดกริฟฟินดอร์เข้าไส้เลยกับสิ่งที่เขาเจอ
สักครู่นะนักเรียนศาสตราจารย์ไปคัดสรรบ้านก่อนนะ
ท่านอย่าให้ท่านทำแบบนั้นอีกนะท่านรู้สึกมันไม่เป็นตัวท่าน
ได้เลยฉันเองก็ไม่เคยห้ามแก แกจะเป็นแบบนี้ฉันก็โอเค
ไม่ได้รอใช่ไหม
จะรอได้ยังไงอะคนบ้านโป่งเหมือนกัน
ชื่อญี่ปุ่นไหม ฮัตโตริเฮจิ
ดีค่ะสุดหล่อชื่ออะไรหล่อสุดหล่อ
ชื่อฮัตโตริเฮจิ
ขอโทษค่ะกดผิด เธอต่อยเขาทำไมอ่ะ
ขอโทษนะ
อย่างนี้เลยใช่ไหม
เธอต่อยเขาทำไมอ่ะ
กวน ระวังเสียงของตัวเองนะจ๊ะ
หวัดดีมีอา
มาริอาจ้า
มาริอา
จะใช่พายุปะ
ใช่เราพายุเอง
ยังเป็นมาซิริทรีนจังเลยอ่ะทุกคนไม่อยากอยู่เลยเป็นคอเพราะเราตอแหล
เอ้า เธอกำลังจะบอกว่าพวกฉันตอแหลเหรอ
ใช่
ไม่หมายถึงนิสัยฉัน
อ้าว
อ้าว
รู้ไหมว่าเด็กใหม่อ่ะมีแต่ผู้ชายที่เข้ามาในสลิธีรินเยอะมาก
อ้าว
อ้าว
ให้ข้าเป็นคนคัดสรรพวกเจ้าว่าพวกเจ้าควรไปอยู่บ้านหลังไหนและเหมาะสมกับบ้านหลังไหนที่สุดตามที่พวกเจ้าควรจะเป็นขอให้พวกเจ้าโชคดีกับสิ่งที่เจ้าปรารถนา
ช่วยให้เกียรติหมอคัดสรรได้หรือเปล่า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสลิธีริน
สวย
สวย
อยากอยู่ซิลิทรีนะ
ได้เวลาเอาคืนแล้วเนี่ย
ดูแอค
ยินดีต้อนรับเข้า
พวกเธอฉันอยากอยู่ซิลิทรีนเพราะฉันตอแหลหน้าด้านดัจจริต
โอ้โหโอ้โห
แปลกไหม
ไม่บินหรอก
เฮ้
อยากอยู่ซิลิทรีนจังเลยอ่ะ
ไม่เคย
เธอก็มาสิ
แต่ซิลิทรีนน่าจะไม่รับคนแบบเธอ
อุ้ยเสียดายอ่ะเสียใจนะเพื่อนนี้เสียใจนะ
ต้องทำยังไงนะ
เปลี่ยนชุด
อ๋อ
ไปหาคนที่มันทำร้ายนายกันดีกว่า
ไม่ทำร้ายฉันหรอกแต่มันแค่ดูโง่
คำพูดของเขามันดูไม่ค่อยให้เกียรติ
เจ้าควรอยู่บ้านหลังไหนดีนะ
ถ้าเธออยากมาอยู่เธอก็ลองหาคนที่อยากจะย้ายมาดูนะ
ความสามารถของเจ้าควรอยู่บ้านหลังไหนดีนะ ความสามารถของเจ้าควรอยู่บ้านหลังไหนดีนะ ขอเรียกแป๊บหนึ่งนะ ใจเย็นๆนะ
ดีกว่า
สิ
นายจำเสียงเขาได้หรือเปล่า
ไม่แน่ใจฮะแต่จำได้แค่ผมดำหน้าเฉม
ตามหาก็ไม่ได้ยากนะ
ใช่
แบบว่าก็มาถามนู่นที่นั่นฉันชื่ออะไรนู่นนี่นั่น แล้วอยู่ก็ถามที่ประโยคที่ว่าฉันคัดสรรหรือยังฉันก็เลยบอกว่ายัง เขาพูดแต่ฉันแบบคำพูดไม่ค่อยดีบอกไปสักสี่หรือสักอย่างนะ
อะไรนะ
คำพูดไม่ค่อยดีอ่ะแนวประมาณแบบเหมือนก็ไปไปไหนก็ไปไปสิอะไรประมาณนั้น
โอ้โห
แบบจริงๆฉันไม่ได้อยากจะคุยเลยนะ แต่มัน
เขาเรียกนาย
ใช่
เฮ้ย แต่เป็นจู่ๆฉันก็ทำท่าไรเวทเฉยเลย พวกนายโอเคปะเนี่ย
โอเค
มีดิฉันที่ไม่โอเคสินะ
คิดว่าเราควรไปไหน ไปดูตามห้องเรียน
นายจำภาพในอดีตได้ไหม
ว่า
หน้าคล้ายๆคนชื่อชอง เชิมแบบนั้นน่ะ ดินคนละ
กาลินหวัดดี
โอเค
พฤติกรรมพวกมักเกิล
นายทำร้ายกัน
คิม
นี่จูริโอ
เดินผ่านแล้ว
หูฉันดิฉันเป็นหูสีดำได้ด้วย
นี่หรือเปล่า
เมื่อกี้ฉันโดนเด็กเลยมันคอต่อยด้วย
ต้องถามดูสิ
เอ้า คนไหนอะ
นี่หรือเปล่า
ฮอกมีคนโดนเด็กเลยมันคอต่อย
ไม่น่าใช่
แล้วต่อยนายทำไม
ขนาดนี้นะ
ฉันบอกว่าฉันแค่เหม็นกลิ่นเลเวนคอ
เพื่อนว่าเราโดนเลเวนคอต่อยอะฮอก
เฮ้ เพื่อนเราโดนต่อยเฉยเลยอ่ะเขาบอกเหม็นกลิ่นเลเวนคอแล้วเขาก็โดนซัดเลยอ่ะ เฮ้นั่นมันกิริยามารยาอะไรแบบนั้นน่ะ ใช้กำลังในการคุยอ้าว
พฤติกรรมพวกมักเกิล
มันเป็นเด็กเรเวนคอที่แบบว่า
กลุ่มนั้น
สีผิวเข้มๆหน่อยคนนั้นแหละคนนั้นแหละหัวน้ำเงินอ่ะ
คุยได้นะ เราวิวาทจบลงด้วยสันติ
มีไร มีไร
นายต่อยฉันทำไมน่ะ
ชกเพื่อนฉันอ่ะ
เพราะนายเขามาต่อยเพื่อนเราอ่ะเราก็ต้องป้องกันไม่ได้เราเป็นหัวหน้าไง
ยุ่งดีกว่า
ที่นี่ชกกันได้เลยเหรอ
ฉันแค่บอกว่าฉันเหม็นกลิ่นเรเวนคลอแล้วนายต่อยฉันเลย
ใช้กำลังกันเลยเหรอเนี่ย
คนนายมาถึงเราอ่ะเรายืนอยู่คนเดียวแบบ
เนี่ยฉันตึงปะ
เอาสิ
นายสะกิดหูฉันดิ
แปะ
นี่ฉันโกรธแล้วมาดิ เฮ้ยนายอ่ะ
อะไรทำไมต้องทำเสียงอ้วนด้วย
นายบูลลี่เหรอ
อะไรนะ
นายบอกว่าฉันทำเสียงอ้วนอ่ะ
แต่ว่านี่ไปคุยน่าจะไม่รู้เรื่องแล้วแหละ
นายดัดเสียงทำไม
ฉันนะเพื่อน
นายจะดัดเสียงทำไม
นี่หนวดเฟิร์ม
จัดการดิ
ว่าไง
ที่นี่เขาไม่คุยกันด้วยกำลังหรอกนะนายนายรู้หรือเปล่า
ก็เรามาจากบ้านนอกอ่ะ ที่บ้านเราใช้กันแบบนี้
นายรู้หรือเปล่าว่าพฤติกรรมของนายมัน พฤติกรรมของพวกมักเกิลน่ะที่นี่เขาไม่ทำกันนะผู้วิเศษนายอยู่ในเป็นคอนี่น่าจะดูเป็นชนชั้นสูงมากกว่าอีกนะ
น่าจะฉลาด
ทำไมถึงบอกว่า มาจากบ้านนอกล่ะ
เราซื้อยศมา
น่าจะฉลาดมากกว่านี้นะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมได้แค่นี้
ไม่น่าทำตัวโง่เลย
เอาแล้วนายเราด่าเราทำไมเนี่ย
ฉันไม่ได้ว่านายฉันพูดชื่อนายได้ยัง
ก็มีผมอยู่คนเดียวน่ะตรงเนี้ย
เพราะว่าฉัน
เพื่อนฉันก็อยู่ตั้งเยอะ
ไหนด่าใหม่ดิ
โง่
เขาด่ามันนะ ด่ามันใช่ไหม
ด่านาย
จะด่าทำไมอ่ะ
ฉันถามเลยดิเมื่อกี้นายจะใช้กำลังทำไม
ว่านายมาว่าเราเหม็นนะ
แล้วนายว่าฉันอ้วนทำไมอ่ะ
ก็เพื่อนนายว่าเราเหม็นนะ
ฉันไม่ได้อ้วนนะฉันแค่มีแก้มนิดหน่อย
เอางี้ดีกว่า เอาเป็นว่าฉันขอโทษนายที่ฉันว่านายเหม็น
เราก็อาบน้ำนี่สบู่เราก็สูง
หนวดเฟิร์มเชียวอ่ะ
บ้านเราจนไม่มีที่โกนหนวด
เพิ่งมา
นู่นปะสองคนนั้นหรือเปล่าน่ะนู่นอ่ะ
ฉันก็ไม่แน่ใจ ลองไปดูไหม
เดินอย่างโก้เลยอ่ะ โอ้โห
นี่นายกิฟฟินดอร์ ได้ยินฉันหรือเปล่า
ไปพูดอะไร
ฉันถามหน่อยสิ ก่อนหน้านี้พวกนายได้ยืนอยู่แถว บันไดหรือเปล่าบันไดทางขึ้น จากท่าเรือ
ก็ไม่นะ มีอะไรหรือเปล่า
อ๋อพอดีฉันตามหาคนอยู่
มิกกี้ใช่สองคนนี้หรือเปล่า
ไม่รู้ฉันว่าคุ้นๆน่ะ
มันคุ้น
ชื่อนายหรือเปล่าที่มาเรียกฉันนะ ตรงทางขึ้นบันไดนะ
ใช่หรือเปล่านะ
โอ้ถ้าพูดขนาดนี้ก็ไม่ต้องถามแล้วล่ะ
ใช่หรือเปล่านะเสือ
เสือ ชื่อเพื่อนนายเหรอ
นะนั่นคริสโตเฟอร์นะ
อ๋อคริสโตเฟอร์ ใช่หรือเปล่า
อาเชอร์หรือเปล่า
นี่สินะที่นายบอกว่าดูหน้าโง่ๆอ่ะ
โอ้ฉันว่าแล้วล่ะดูโง่ชะมัด
คนนี้เหรอ
ฉันไม่แน่ใจไม่ค่อยคือฉันไม่ค่อยได้จำอะอะไรมันดูโง่ๆฉันไม่ค่อยจำ
กลุ่มเราเด็ก
นาย
ก็ไม่จำไงไอ้สิ่งมันโง่ๆ
ฉันว่านายระวังปากหน่อยดีกว่านะนายเป็นคนเริ่มก่อนไม่ใช่ได้ไง
ฉันเริ่มอะไร
พวกนายไม่ใช่หรอที่มาพูดกับเพื่อนฉันแบบนั้นน่ะทั้งๆที่เขายังไม่ได้คัดสรร
มาเรียกฉันฉันจะรีบไปคัดสรรพอฉันถามว่านายถามฉันว่ายังไม่คัดสรรใช่หรือเปล่าฉันบอกใช่แล้วนายก็พูดอะไรกับฉันล่ะ อ๋อลืมไปนายมันดูโง่จำไม่ได้หรอก
ฉันไม่อยากจำอยู่แล้วนะสิ
นายชื่ออะไร
ถามนะ
ฉันเหรอ ฉันต้องบอกด้วยไหมอ่ะ
ไม่จำเป็นก็ได้ไม่จำเป็น
ใช่ไม่จำเป็นก็ได้ล่ะ เออไม่จำเป็นก็ได้
ถ้าอยากจะรู้จักไว้เนี่ยจะได้แบบว่าจิ้มถูก
นายจะจิ้มฉันเหรอ
อยากลองดูไหม อยากลองดูไหม
ตอนนี้ยังนะ
จิ้มอะไรจิ้มเอวหรือเปล่า
นายเป็นคนตลกดีนะนายชื่ออะไรอ่ะ
เรื่องของฉันพูดไปแล้วนะ
อะไร
ใส่นายคงโง่น่ะเดี๋ยวจำไม่ได้
ฉันว่าพวกนี้น่าจะคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วแหละฉันว่านะ
ฉันหน่อยไหมล่ะ
ก็ได้นะ
ดีดีไหม
นี่
ไม่ใช่ทางออก
ไป
เจ็บเวลาแล้วโดนเพื่อน
ถ้ายังไม่หยุดข้าจะฟ้องศาสตราจารย์เดี๋ยวนี้
จะไปฟ้องเลยเนี่ยพวกเขาเริ่มก่อน
ใครเริ่มก่อนไม่สำคัญ สำคัญที่พวกเจ้า ต่อสู้กันเองใน ปราสาท
ก็ดีเหมือนกันนะจะไปฟ้องเลยก็ได้เนี่ย
เพราะเขาผงฟูนะ
พวกนี้นี่เดี๋ยวก่อน
อะไรนะ
ดูเมื่อกี้ฉันเผลอไปไล่โดนนายหรือเปล่า
ไม่โดนอ่ะ
โอเค
เมื่อกี้ใครไล่โดนท่าน
มันเจ็บใช่ไหมนะอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ให้มันจบตรงนี้เลยไหมล่ะ
ลองดูไหมล่ะ
มันเจ็บอยู่แล้ว
มันเจ็บเหรอเพราะเขาผงฟูนะเขาบอกรอแป๊บนึง
พวกนายจะไม่ยอมขอโทษใช่ปะ คือพวกนายจะไม่ยอมขอโทษใช่ไหม
ว่าไงนะ
นายจะไม่ยอมขอโทษใช่ไหม
ฉันต้องขอโทษเรื่องอะไร
ฉันจะไม่ทำอะไรผิดเลยนะทำไมต้องขอโทษ
พวกฉันต้องขอโทษเรื่องอะไร
ฉันให้เพื่อนฉันพูดดีกว่ามั้ง
แค่เขายืนจะยืนไม่ไหวอยู่แล้วต้องคุยด้วยหรือไง
ก็จริง กลับกลายเป็นว่าตอนนี้เป็นพวกนายที่ลืมและกลับกลายเป็นว่านายโง่ไปเองอะไรอย่างเงี้ย ลืมทั้งที่ตัวเองทำมาก่อน หรือว่ามันคิดไม่ออกแล้วว่าต้องตอบยังไง หรือพวกนายจะปฏิเสธว่าพวกนายไม่ควรทำหรอ
ทำอะไรอ่ะ
นั่นสิ
พวกฉันทำอะไรอ่ะพูดได้หรือเปล่า
ก็เห็นไปยืนดักอยู่ตรงบันไดไม่ใช่ได้ไง
ทำอะไรอะพายุ
ฉันก็ไปนั่งคุยกันก็แค่นั้นเอง
แต่เพื่อนฉันบอกว่าพวกนายไป รังแกเขาไม่ใช่เหรอ
ฉันไปรังแกตรงไหน
คำพูดของนายนะ
ฉันก็แค่บอกว่า นายก็รีบไปคัดสรรสิ
ตลกดีนะ
นั่นที่เขายังไม่ได้คัดสรรเนี่ยนะ
ทั้งที่เป็นคนดึงฉันมาแท้ๆเลย
ยืนทำอะไรกันคะนักเรียน
คุยกันนะครับ
ไม่มีอะไรกัน
ว่าคุยกันเฉยๆนะ
ใช่ครับ ทักทายเลยครับ พอดีว่าเห็นอยู่
เห็นมีคน
ปีเดียวกัน
ฉันให้คุณพูดอีกหนึ่งครั้งว่าคุณยืนทำอะไรกัน
ยืนคุยกันครับ
ยืนคุยกันครับ
ใช่ครับก็คือ
นักเรียนที่ไปบอกศาสตราจารย์คะอยู่ไหนเอ่ย
ดิฉันเองค่ะศาสตราจารย์
คุณไปบอกศาสตราจารย์ว่ายังไงนะ
เขาไปบอกกับศาสตราจารย์ว่ายังไงล่ะครับ
เขาไปบอกศาสตราจารย์ว่าคุณมีเรื่องแล้วก็ทะเลาะกันอยู่ตรงทางเดิน
ศาสตราจารย์เชื่อกับบุคคลเพียงคนเดียวเหรอครับกับคนที่อยู่ตรงนี้ตั้งหลายคน
มีหลักฐานหรือเปล่าล่ะครับ
เห็นไหม
ผมยืนมาตั้งนานก็ไม่เห็นจะมีใครทะเลาะกัน
พวกผมก็ยืนกันอยู่พวกผมยืนกันตั้งหลายคนฮะ
ขนาดเขาเป็นอีกฝั่งหนึ่งของบ้านผมเขาก็ยังพูดแบบเดียวกันกับพวกผมเลย
เอาเป็นว่า ศาสตราจารย์ก็เลยเดินมาถามพวกคุณไงคะ
ไม่มีอะไรนะครับศาสตราจารย์แค่ทักทาย
ถ้าไม่มีอะไรก็ดีแล้ว
ขอบคุณมากครับ
เข้าใจไหมคะนักเรียน
เข้าใจครับศาสตราจารย์
รับทราบครับ
ทางบ้านกริฟฟินดอร์ และบ้านสลิธีริน และที่หลังก็อย่ายืนตรงนี้นะคะมันขวางทางคนเดินไปเดินมาน่ะ เข้าใจหรือเปล่า
ทราบครับ
เข้าใจครับ
ถ้ายืนก็ยืนได้นะคะแต่ว่า ยืนให้มันเป็นที่เป็นทางกว่านี้
ได้เลยครับ
หรือว่าศาสตราจารย์ลาติยาเขาไม่ได้สอนเรื่อง
จนว่าไปเถอะเรื่องมันเล็ก
ไม่มีอะไรแล้ว
เกินที่ทำให้เขาเจ็บไปมากกว่านี้นะ นายคิดว่างั้นไหม
ขอโทษที่ทำให้เสียเวลาครับศาสตราจารย์
ไม่เป็นไรค่ะนักเรียน
ขอโทษด้วยครับศาสตราจารย์
เอาเป็นว่าครั้งนี้ไม่มีอะไรเนาะ
ใช่ครับไม่มีอะไรครับ
จะเป็นอย่างนั้นนะคะ
แน่ใจไหมศาสตราจารย์จะถามอีกหนึ่งครั้งศาสตราจารย์จะไป ที่กระทรวงเพื่อไปเรียกศาสตราจารย์เซเวอร์มาสอนปรุงยาแล้วเนี่ย
ว่า
I'm sure
แล้วก็ศาสตราจารย์เซเวอร์ฝากจดหมายมาบอกว่าอย่าลืมไปลงชื่อกันนะคะถ้าใครจะ
ลงชื่อในไหนเหรอคะหนูหาไม่เจอจ้ะ
ใครไล่เวท
เอาแล้วค่ะ
จะมีคนคันนี้คนนึงนะคะศาสตราจารย์
ใคร อาจารย์ให้พูดเองหนึ่งครั้ง
หนูขอโทษค่ะหนูกดผิดเมื่อกี้
ทีหลังก็เก็บไม้เกียรสิทธิ์ด้วยนะลูกตอนคนอยู่เยอะ
ค่ะ
เนาะแล้วก็ อย่ามายืนกันออกันตรงนี้ค่ะไปแยกย้ายกันใช้ชีวิตกันได้แล้วค่ะ บ้านซีซีลินก็
ขอบคุณครับ
ที่ทำให้เสียเวลา
ถ้า ก็ไปยืนกันที่อื่นละกันนะคะว่าไงนักเรียน
ขอให้วันที่ดีครับอาจารย์
ฉันว่าเราแยกย้ายกันดีกว่าค่ะ
แล้วเป็นพวกเลือดสี่คน
ขอโทษหน่อยครับ
ถามไหม
เป็นชะมัด
เออว่ะ
ฉันบอกเลยนะว่าพวกเรเวนคอร์พวกนั้นนี่น่าจะแหม่ โดนหลอกเขาเต็มเป่าเลยนะ
นี่ไง ยืนหลบมุมหน่อยนะพวกนายเนี่ยอย่าไปยืน
เกะกะ
กลางทาง ไม่เหมือนเราพูดกับใครอ่ะ
น่าจะเป็นคนอื่นไม่น่าจะใช่บ้านเดียวกันน่ะ
ฉันว่าไม่น่าใช่นะ
ฮัลโหล
ว่าไงมาริยา
บอกแล้วมันพูดกับเรา
มีผงวิเศษไหม
ไม่ได้เก็บเลย
ไม่มีเลยใช่
โอเค
แต่โทษเดิน
ไม่เป็นไรจ้ะ
ฉันสงสารบ้านกิฟฟินดอร์คนนั้นจังเลย
เธอต้องการเท่าไหร่ล่ะผงวิเศษ
ฉันต้องการ
ว่าไงมิกกี้
ถามหน่อยไอ้ซื้อที่ดินนายมีกี่อันอะ
แต่ให้นิดเดียวก็ได้
อันเดียว
ไม่มีห้า
มาถึงแล้ว
เสื้อคลุมมานะ
ใช่ไหม กับทองอะนะ
เสื้อคลุมอะนะ
มาขอผงวิเศษ
ไอ้พวกนั้นไม่คุยเลยกันอะ
ไม่รู้
จะไปถามชื่อแล้วไงนายไม่ไปขอเบอร์เขา
ไม่ก็น่ารักดี
นายชอบ
ขอเบอร์ใคร
คือเมื่อกี้อ่ะเนี่ยหมอนเนี่ยเห็นผู้หญิงผมชมพูใช่ปะแล้วก็บอกว่านี่ไปถามชื่อเขาให้หน่อยฉันก็เดินไปถามให้
ไม่แค่ดูว่าเขาน่ารักดีเฉยๆแบบเห็นอยู่บ้านเดียวกัน
ฉันบอกอะไรให้นะ
เธอชื่ออะไร
เรเวนคอร์คนนั้นน่ะน่าจะแบบว่า
น่าจะเสียอารมณ์อยู่อ่ะ
มันแตกใช่เหมือนเขาจะช่วยผิดฝั่งนะบอกให้กับกลายเป็นมองพวกเราเป็นตัวร้ายเฉยเลย
ใช่
ดาแหละ
ฉันเป็นห่วงเขาจังเลยเห็นเขาน่ารักดีนะแต่เขา
ฉันก็มองเขาตั้งแต่คัดสรร
เลือกผิดฝั่งเนี่ยนะ พวกนั้น
แย่จัง ก่อนอื่นนะ
ไปลงทะเบียนเรียนอ่ะไปลงทะเบียนเรียนก่อน
ทำไมนายพูดอย่างนั้นกับฉัน
มันเป็นสำเนียงอ่ะฮอกนายจะมาเปลี่ยนสำเนียงคนอื่นได้ยังไงอ่ะ
ฉันที่สวีเดน
นายจะพูดสำเนียงนี้ก็ได้แต่นายต้องดูที่มันแบบว่าเข้มกว่านี้
นายเอาสำเนียงนี้จะเสียงขรึมได้ไหมนายลอง
ได้ ฉันชื่อ แต่ว่ามันไม่คือ
ไม่รู้
เดี๋ยวว่าฉันว่า ไปลงทะเบียนเรียนกันดีกว่า
นายไม่รู้หรือไงอ่ะ
ไม่รู้ฉันจำไม่ได้
จูดิโอ เสียงนายเปลี่ยนไปเปล่า
ป้าท่านโอ้
โว้
โอ้ย
โอ้บ้านฮัฟเฟอร์พับทักทายกันแบบนี้เหรอเนี่ย
โว้โว้
ใจเย็นนะ
หน้า
แรงนะ
เฮ้ยโดนเพื่อนฉัน
พอแล้วฉันนั่นโต๊ะ
น่านตายตา
สมน้ำหน้า
ตายซะ
สม
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อย
ต่อยกันดีนัก
สมน้ำหน้า
น่าสมเพชชะมัด
ลงไปซะนั่นแหละถูกแล้ว พวกนายก็
ต่อยกันดีนัก
หัวเราะแบบตัวร้ายดิ
ฉันหัวเราะเหรอ
หัวเราะแบบตัวร้ายอ่ะ
ตัวร้าย
โอ้โหน่าเกรงขามสุด
นี่นายไม่ต้องพูดอ่ะนายหัวเราะอย่างเดียวพอ
โอเค
ไอ้บอดนี่มันหัวเราะน่ากลัวชะมัดเลย